ค่ะเด็กๆ เตรียมเล่มนี้นะคะลูก เล่มสีเหลืองนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะเด็กๆมาดูภาษาอังกฤษนะคะเขาให้เด็กๆวงกลม รูปภาพตามคำศัพท์นี่เห็นไหมวงกลมแล้วก็ระบายสีรูปภาพนะคะ B W O K book หนังสือนี่หนังสือ วงกลมนะลูกนะ วงกลมแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยระบายสีนะเราวงกลมให้เสร็จก่อน นี่นี่ค่ะต่อไปขีดให้ด้วย C R A Y O N crayon สีเทียนนะคะนี่สีเทียนอยู่ตรงนี้วงกลม วงกลมนะลูกนะ ต่อไปนะคะ E R A S E R eraser ยางลบ วงกลมยางลบนะคะ แล้วก็ขีดให้คุณครูต่อไป B A G bag กระเป๋านี่กระเป๋าวงกลม วงกลมอีกอันหนึ่งนะลูกนะกระเป๋านะคะนี่ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาระบายสีตามที่วงกลมนะลูกนะต่อไปมาดูข้างล่างค่ะ ต่อไปมาดูนะคะเขาให้เด็กๆเขียนคำศัพท์นี่ข้อที่หนึ่ง เก้าอี้นะคะ chair เขียนเลยค่ะตัว C C H ลากลงตัวเสายาวภูเขาหนึ่งลูก A I R chair เก้าอี้ต่อไปสองรถตู้แวน ตัวเหลี่ยมลงมา V A N แวนรถตู้ต่อไปข้อที่สาม ดินสอ pencil P เตะขายาวขึ้นไปเส้นเดิมโค้งให้เต็มเส้น E N ภูเขาหนึ่งลูก C I L pencil นะคะต่อไปข้อที่สี่ รูปโรงเรียน school S C H double O แล้วก็ L เสาตรงยาวแค่นี้ค่ะเด็กๆเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีนี่ระบายสีให้คุณครูนะคะ ค่อยๆระบายนะลูกนะ ไม่ต้องรีบนะคะ
หนึ่ง
ลูกค่อยๆระบายนะคะ ใจเย็นๆนะ แบบนี้นะคะ พอนะลูกนะ ต่อไปมาข้างล่างค่ะ